สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่า เอามาอีกหนึ่งคันนะครับ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ อ่า ขนาด เจ็ดสิบ แรงม้าครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ ขนาด เจ็ดสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สี่ สูบ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ผมพิทักษ์มีลำคนเดิมครับ ต้อง อ่า ขอขอบพระคุณนะครับ อ่า ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่าคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดสิบ แรงม้า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผานหกนะครับ ตัวนี้เป็นดันหน้าผานหก อ่ารถเก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดให้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้ อ่า อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ คันนี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ ของแถม ห้า รายการยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะ ตัวนี้ ขนาด แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่า เป็นเกียร์ shuttle นะครับ พร้อมใช้งานครับ อ่า จัดราคาพิเศษให้เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ ดูรถตัวจริงได้ที่สาขาสองครับ ที่หมู่บ้านศรีชวาครับตำบลผักทลีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ เก้า กิโลเมตรครับ อ่า ที่ร้านก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม อ่า วันนี้ก็ดูคลิปการทำงานกันยาวๆไปเลยนะครับ อ่าสำหรับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผม อ่าสำหรับท่านใดสนอกสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็เช็คระบบไฟนะครับ ระบบไฟให้พร้อมเรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม กรองเครื่องกรองไฮเปลี่ยนพร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่า ระบบไฟหน้าไฟท้ายไฟส่องสว่างไฟชาร์จไฟไดสตาร์ทนะครับ อ่า เช็คให้ครบ เอาไปก็พร้อมลุยงานทำเงินเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ฟังไม่ผิดครับราคานี้ อ่า ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ สำหรับท่านใดนะครับ อ่า อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ อ่า ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ ที่หมู่บ้านศรีชวาครับ สาขาสอง ตีมีตังแท็กเตอร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกๆวิดีโอนะครับ ที่นำเสนอไปนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดสนอกสนใจ อ่า หรือว่าอยากได้รถรุ่นไหน หรือว่า อ่า มีเงื่อนไขใดๆก็สามารถติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากได้ อ่า รูปรูปหรือว่าในส่วนของรายละเอียดของตัวรถนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้อ่า ตัวนี้ ระบบพร้อม พร้อมใช้งานครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร
ธนา
อ่า
คา
ชุดท้าย
ย้อนฝัน
อ่าแห้งๆเลยตัวนี้
เอาแก่
สำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหารถไถขนาดใหญ่นะครับ
พ่อมูลแม่
ก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผม
ครา
สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขาย
ราคาเบาๆครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม
ต้อง
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
เอาแต่มันละบ่คือคำเว้า บางเทื่อนั่งเศร้าย้อนหมุนเงินบ่ทัน